สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก จะมาดูนะคะหน่อไม้ ไผ่ป่าว่าออกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาหาดูนะคะ FC ว่าจะได้ไหม นี่ค่ะก็หน่อไม้ไผ่ป่า เดี๋ยวเราก็ ลองหาดูนะคะว่าได้ไหม เดี๋ยวส่องก่อน โอ้โห ใบชะพูก็มีนะคะตรงนี้ นี่นะคะ น้องหมาก็มาด้วย เอเลี่ยนก็มาด้วย นี่นะคะ เวลาหาหน่อไม้เราก็ต้องเอาเสียมนะคะเฉาะเฉาะไปแบบนี้ ถ้ามันตำหน่อไม้มันก็ได้เลยแหละ นี่ เราก็เอาลอกๆไป อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นตอ อันนี้ก็ลำ เดี๋ยวเราก็ หาเฉาะดูนะคะ อันนี้อะไรนะ เสียงดัง ตอกตอกคล้ายๆอยู่นะ โอ้ โอ้คล้ายๆ FC เดี๋ยวน่าจะใช่เลยแหละ เดี๋ยวคุณแม่ ดูก่อนนะคะว่าใช่หรือเปล่า โอ้ my god my god my god เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว เจอแล้วค่ะทุกคน เจอแล้วนี่ไง เอายากหน่อยนะคะ อันนี้ นี่ไง นี่ไง ว้าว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  หน่อไม้ เจอแล้วค่ะ หน่อนางดิน นี่ไง เดี๋ยวต้องสับก่อนนะคะ ไม่รู้จะตั้งตรงไหนดีเนาะ เดี๋ยวสับขาดเดี๋ยวค่อยดูนะคะ พ่อนิ่มมาแล้วนู่น เอเลี่ยน พ่อมาแล้ว จะอ้วนนะคะ โตเป็นหนุ่มแล้วนะคะนี่ มาด้วยกัน นี่นะคะน้องอันก็มาแล้วยังไม่ได้สับหน่อไม้เลย
มาจะรถ
ได้บ้างไหน โอ้กระเป๋าอีกได้กระเป๋าด้วย
เนื้อเปล่ากับ
กับอะไรลูก
สุดละ
ชุดพละ โอ้หมดเท่าไหร่
1,110เฮ้ยเราคิด
โอ้ 1,160
บริจาคอะไรนึง บริจาคอะไรนึง
บริจาค100โอ้ นี่นะคะ มาก็ถึงกับหิวข้าวเลยบ่ลูกบ่ อันนี้กุญแจ เดี๋ยวพ่อจะได้ออกมา แม่เห็นหน่อไม้ไว้อยู่เมื่อกี้นี่ เรียบร้อยนะคะทุกคน อันนี้คุณแม่ก็แกะหอมนะคะ ก่อนที่จะไปหา หน่อไม้นะคะก็แกะหอมเรียบร้อยนะคะนู่นกองดินที่เราแกะออก นี่แล้วก็จะตากนะคะผึ่งลมให้แห้ง เดี๋ยวก็เอาไว้กินนะคะนี่ หัวก็โอเคอยู่นะคะเพราะว่าเราปลูกตามมีตามเกิดนะคะก็ไม่ได้ดูแลเป็นพิเศษเท่าไหร่ นี่ เดี๋ยวรอพ่อนิ่มนะคะมาเดี๋ยวเราค่อยไปสับหน่อไม้นางดินกันนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโซฟานะคะ เจ้าของเพื่อนก็ยังไม่ได้มา เดี๋ยวมาต่ออีกเพื่อนก็จะทำโซฟานี่แหละนะคะไม่รู้ว่าจะออกมาในแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราจะลุ้นกันเนาะวันนี้จะเสร็จไหมนะคะ โซฟาไม้ไผ่นะคะ จาก พ่อนิ่มกกอก เย็นไหมลูก ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมา ขึ้นมา
ร้อนอยู่คนเดียว คุณ เอาอะไรไป ก้นไปจุ่มลงน้ำเลยนะ
ลงที่โคลนเลยแล้ว
มากันครบนะครับนี่ อยู่ข้างหลังนี่สอง มองดูเฉยๆอย่างนี้นะ มีเด็กฝึกงานมาด้วยเนี่ย เด็กฝึกงาน เอเลี่ยน มาหาหน่อไม้ครับไปแกงเที่ยงเด้อมื้อนี้นะ ไปแล้วนู่น ขุดดูขุดดู หน่อไม้ไผ่ป่านะครับ
นี่นะคะทุกคนได้สับยอดแล้ว นึกว่ามันไม่ออก ขาดแล้ว อุ้ย
มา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  ไปไหนน่ะ ไม่เหนื่อยบ่
นี่นะคะพ่อนิ่มก็เอา ใบชะพูไปปลูกไว้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องลงมาเอาไกล
เอาไปปลูกไว้มันใกล้บ้านนะ
ใช่ กินได้หลายอย่างนะคะ
พ่อเห็นเขาปลูกใส่น้ำนะไม่ได้ใส่ดินก็มีนะ
ใส่น้ำแล้วมันงามนะพ่อเนาะ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆโอ้โหมีแต่ใบสวยๆนะคะกินกับส้มตำบ้านคุณแม่ก็จะใส่ตำมะม่วงด้วย
เผ็ดเจอเผ็ด
เผ็ดเจอเผ็ดแต่ว่าอร่อยนะคะ เป็นดงอยู่สุดลำห้วย ที่บ้านก็ปลูกไว้อยู่เนาะรอบนึงแล้วเนาะพ่อ แต่เอาไปเพิ่มอีก ไปเรียนล่ะ เรียนมาเร็ว ไปลูกไป ร้อนแล้วพักก่อนพักก่อน
ไม่ได้ขึ้นเขาเด้อ
แข็งแรงนะวันนี้ไม่ให้อุ้มเลยเนาะ อ้าวมองหาเสียงอะไรเนี่ย จะล้มแล้วนี่ ไม่ค่อยแข็งแรงนะเนี่ย
ไป
ไปเร็วตามพ่อ นู่นเจ้าอ้วนก็โอ้โหหาอะไรนะข้างหน้าพ่อนะ เจ้าสงสัยนั่นนะ เล่นโคลนจนเปื้อนหมดแล้วตัวมันใหญ่มากเลยนะคะทุกคน ไม่กลัวน้ำนะเนี่ย ชอบมาก ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ